ว่าจะไปลองซะหน่อยนะครับ มีกลิ่นน้ำมัน เข้ามานะครับ ก็ นี่โอลิง ฝามันยุบตัวนะครับ โอลิงตัวนี้ก็จะมาถูกปิดอยู่กับนี่นะครับ นี่ นะครับบางทีเราไม่เคยได้ดูเนาะมัน มันก็นานเนาะโอลิงก็อาจจะยุบตัวหดตัวแล้วก็มีกลิ่นเนาะ มีกลิ่นบางครั้งก็กระเฉาะไปบางครั้งก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้น้ำมัน ต่ำมากยังมีกลิ่นเลย นะครับ ยังมีกลิ่นเลย เนาะยางคอถังก็ดี นะครับฝาถังก็ดี บางคันก็จะมีกลิ่นนะครับ ถ้าบางคันบางคันถังชาโคมันตันนะ ถ้าถังชาโคมันตันมันก็จะ ถังตัวนี้ก็จะบีบตัวนะครับ นะครับเนี่ยวาล์วทุ่นถังด้วยสำคัญนะครับถังนี้ก็จะบี้เลยบางคันมาถังบี้เลยถังบี้จนแตกเลย ที่มีแรงดันเยอะๆนะ แค่นี้ก็ได้เปลี่ยนสาย ต่างๆไปเยอะแยะนะครับเนี่ย นี่สายคอถังข้างล่างก็เปลี่ยนนะครับ คิดว่ากลิ่นมันมาจากไหนเนาะ ก็ รื้อถังแก๊สออกนะถังแก๊สบังอยู่ก็รื้อยากนะครับ หรือรออยู่ก็รื้อยากก็เลยต้อง ทดลองไปเรื่อยนะ ขณะที่ใช้แก๊สอยู่น้ำมันก็ยังมีกลิ่นนะครับ น้ำมันก็ยังมีกลิ่นนะครับ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสวยงามแล้วนะครับอันนี้ไป ไปเคลือบลายไม้ใหม่นะครับก็ดูสวยงามส่วน ชิ้นนี้ชิ้นนี้ไม่ได้เคลือบนะครับจะดูจางๆหน่อย เนาะ ช่องแอร์นะครับ เรียบร้อยนะครับใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดเลย นะครับ งานภายในนะครับ ซักเบาะซักพรมเรียบร้อยปิด กันเชื้อรา นะครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้จอไม้นะครับ จอไม้ก็เป็นตะกดชิป A ชิป B นะครับก็เรียบร้อยนะครับไฟโชว์เกียร์นะครับเรียบร้อย เนาะ รายละเอียด เหลือรายละเอียดเล็กน้อยที่ที่จะต้องไปลองรถพอดีเมื่อวานนี้มันลองไม่ได้นะครับ ก็เลย ไอ้ผมไปก็ว่าเอ๊ะมันได้กลิ่นน้อยๆมาให้ช่างดมกลิ่นช่างก็ไม่ไม่ได้กลิ่นเหมือนกัน เมื่อวานเลยให้แม่บ้านนั่งข้างหลังนะ นั่งข้างหลังไปเลยเมื่อวาน ปรากฏว่า เจอเลยนะครับแม่บ้านจมูกดีมากนะครับ มีกลิ่น ข้างหลังก็เลยวันนี้ให้ช่างรื้อนะครับ ให้ช่างรื้อเลย แล้วก็เปลี่ยนยางโอลิงไปสองเส้นนะโอลิงคอถังนี่สำคัญ นะครับ แล้วก็เหลือเบลเสานี้นะครับรายละเอียดเนาะรายละเอียดยังเยอะเลยเบลเสานี้จะไปเย็บให้ใหม่อยู่ นะครับใช้เบลเดิมนะแต่ใช้ขาตัวใหม่เพราะว่า เบลเดิมยังดีกว่านะครับเบลที่เราได้มามันก็ไม่ค่อยดีเนาะ เออไม่ค่อยดี เอาเอาสุดๆเลยนะเอาหาอะไร หมุนล็อกสุดๆเลย อย่าลืมเสียบสายปลั๊กเด้อ อัดอัดสุดๆเลยเด้อ อืมอัดสุดๆเลยไหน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 เปลี่ยนกันบ้างดิ เออ เอามามั่งเอามามั่งเดี๋ยวจะลองดูมั่งดิ เออ ลองดูมั่งลองดูมั่ง ว่ามันจะอัดแน่นได้ประมาณไหน เออ มันขันยากนะที่ขันมันไม่มีด้วยเรื่องของเรื่อง ฮะ อะไรนะ มันก็แน่นอยู่แน่นอยู่แหละ แต่คือความแน่นอยู่นั่นแหละ เราต้องเอาให้สบายใจ เพราะว่ามันเข้าไปแล้ว มันเข้าไปแล้วมันก็จบกัน นี่เวลามันอันนี้สลับอันนี้เอา เหลี่ยมมันไม่เข้าต้องสลับเหลี่ยมหน่อย เอาเอาเอาจะกดให้เอาดันดันดัน เออ มันเด็กอ่ะ ตรงตรงเอาเออไป เอออีกหน่อยนึง เดี๋ยวนะ เอา โอเคพอ โอ้ โอ้ต้องใช้สองพลังรวมแน่นสุดๆอ่ะ ลืมเสียบปลั๊ก ไม่เสียบปลั๊กเดี๋ยว เกจน้ำมันไม่ขึ้นอีก อ่า โอ้เมื่อกี้นะครับหลวมเลย เนาะ อ่ะประกอบเลย ครับ นี่แหละครับงานจะจบแต่ละงาน ลองมันทุกอย่าง เนาะ ลูกค้าบอกให้ไปลองเชียงใหม่เลยเนี่ยโอ้ยจะหาเวลาไหนไปงานอื่นก็ยัง ไม่ได้เคลียร์เลย หมดน้ำมันเท่าไหร่ไม่ว่าเขาให้ลองให้หน่อย ผมก็จนปัญญาจะไปลองได้ อย่างได้ก็แค่ สระบุรี สมุทรสาคร ชลบุรี ที่วิ่งไปเอาอะไรประมาณแค่นี้แหละครับ ประมาณร้อยโล เนาะไปกลับไม่น่าจะเกินนะครับ ก็วิ่งได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ต้องทำเวลาด้วยแล้วท่านอื่นเขาจะงานไม่เดินอีก เขาก็จะบ่นให้ผมอีกว่างานทำไมมันช้าจัง นะครับเพราะรายละเอียดงานมันเยอะอย่างนี้นี่แหละก็เลยต้องช้าเนาะ อันนี้ก็ นะครับ เป็นเจจันจ่ายเนาะ ตอนนี้กล่อง กล่องก็มีปัญหาอีกนะครับพอเราต่อครบวงจรไม่ติดเนาะ ครบวงจรไม่ติดนะครับไฟไฟตัวนี้นะครับไฟตัวเนี้ยนะครับ ไฟที่มามอเตอร์ step เดินเบาเนี่ยนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยสัญญาณตัวนี้จะ สั่งมาจากกล่องนะครับไม่ได้ต่อไฟตรงเข้านะครับ เนี่ยครับสองเส้นกลางเนี่ยนะครับท่านดึงปลั๊กออกมานะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะรู้สองเส้นกลางเนี่ยนะครับไม่ได้ต่อไฟตรงเข้ามานะครับ คือเวลาเราดับสวิตช์เนี่ยกล่อง อี ซี ยู เนี่ยบิดกุญแจ on off เนี่ยกล่อง อี ซี ยู ยังจะส่งมาตัวนี้หน่อยนึงนะครับแล้วก็ตัวนี้จะทำงานกิ๊ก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 เพื่อที่จะปิดรูอากาศนะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์ไฟก็จะเข้ากล่อง อี ซี ยู กล่อง อี ซี ยู ก็จะสั่งมานะครับที่บางท่าน คือกล่องอันเนี้ยเดิมเขามีปัญหาแล้วเขาก็ต่อ ไอ จี เข้าตรงนี้เลย นะครับ พอต่อ ไอ จี เข้าตรงนี้มามันก็เลยบางที มันไม่ control เนาะมันไม่ reset นะไม่ reset มันไม่ reset ตรงไปปิดนะครับแกนตัวนี้จะหมุน แล้วก็ไปปิดรอบเดินเบา ไว้นะครับไม่ให้อากาศเข้าไปเยอะ เนาะเวลาเปิดสตาร์ทเปิดแอร์ปิดแอร์อะไรเนี่ยตัวนี้จะเป็น control รอบแอร์เลยนะครับซึ่งสั่งมาจากกล่อง อี ซี ยู เนาะนี้ระบบไม่เต็มมันก็เลยทำให้รอบสูง นะครับตัวนี้เรามา wiring เข้าไปใหม่ เก็บสายไฟเก็บอะไรเข้าใหม่ปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติดเพราะว่ากล่องกล่องมันมันหมดสภาพนะครับ หมดสภาพแล้วเราก็ เอากล่อง อื่นมาใส่นะครับคือกล่องอันนี้จะเป็น มันไม่ตรงเบอร์นะครับไม่ตรงเบอร์ก็เลยเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับเป็นปลั๊กสีชมพูปลั๊กสีดำ แล้วก็ปลั๊กสีส้มนะครับรุ่นนี้นะสองเกียร์จ่ายนี้จะมี จะมีสติกเกอร์สีส้มสีดำสีชมพูนะครับที่ที่ได้มาเนี่ยเขาจะเป็น ไอไอจะเป็นสีเหลืองนะครับสีส้มสีดำ นะครับอันนี้จะเป็นสติกเกอร์สีส้มเนาะที่ ที่ลูกค้าท่านเก็บไว้ spare นะครับท่านก็ไม่รู้หรอกว่ามัน ว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะคือมันสตาร์ทได้นะครับเนี่ยสติกเกอร์ นะครับสติกเกอร์สีม่วงเออพูดผิดนะครับเนี่ยสีม่วง นะฮะ เนี่ยตัวหนังสือสีม่วง ปลั๊กเหมือนกันหมด นะครับ เหมือนกันหมดแต่ไม่ติดเออ นะครับที่ไม่ติดเพราะว่า เพราะว่ามันไม่ตรงกันนะครับไม่ตรงกัน ก็เลยทำ อ๋ออ๋อสตาร์ทติดครับแต่ว่าเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับคือเกียร์เนี่ยเขาจะใช้ reed switch กับ เอส พี สอง นะครับซึ่งเป็นรายละเอียดเชิงลึกนะก็คือ คือเครื่องยนต์ติดได้นั่นแหละครับแต่ว่าเกียร์เนี่ย ต้องใส่ reed switch แต่อันเนี้ย เฟืองไม้นะครับคันเนี้ยเฟืองไม้ เฟืองไม้ที่จะทำให้เกียร์กล่องใบนั้นเปลี่ยนน่ะ เราต้องต่อ reed switch เข้าไปน่ะ มัน มันไม่มีขายแล้วไงครับเนี่ยมัน มันรูด นะครับเฟืองไม้มันรูด เนาะ หาซื้อยากลำบากถึงรูดยากลำบากก็ เวลามันไปโอกาสเสียครั้งต่อไปก็ไม่มีนะเนี่ยเห็นไหม ล้มไปเลยนะครับช่วงกลางๆเนี่ยล้มไปเลย ก็เลยเป็นนั้นว่า ใช้กล่องเดิมของเขาเนี่ย ถ้าไม่มีเฟืองไมล์พวกนี้เขาก็ใช้ เอส พี สอง เป็นตัวเปลี่ยนนะครับ แต่กล่องใบเบอร์หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ ก็เลยต้องเป็นชิ้นงานอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยต้องหากล่องมือสองมาอีกใบหนึ่งแล้วก็ แล้วก็เอากล่องใบเดิมนะครับ กล่องใบเดิมเนี่ยไปซ่อม แล้วก็มาไว้ให้ลูกค้าสำรองนะ บางทีท่านเดินทางไกลๆเนี่ย อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะเสียเมื่อไหร่ก็ได้นะ เพราะมันเป็น อยู่ในรถด้วย มีอากาศร้อนมีอะไรด้วย แล้วแต่นะครับ ขนาดทีวีเราอยู่ในบ้านตั้งอยู่ในห้องแอร์ยังพังได้เนาะ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ว่ากัน อันไหนที่มัน จะ safety ลูกค้าได้เราก็ safety ไปด้วยเลยทีเดียว เนาะ สำหรับงานของเรานะครับ เพราะว่า มันเป็นงานเชิงลึกนะครับ ลึกกว่าที่เราจะมาซ่อม standard นะครับ อะไรที่มันดีผมก็จะใส่ให้ลูกค้าเนาะ อย่างเช่น เวลาสวิตช์คันเกียร์เสีย select คันเกียร์เสีย สวิตช์กุญแจเสียนะครับ ก็มากดสตาร์ทตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ย เห็นไหมฮะ เห็นไหมก็กดสตาร์ทเครื่อง เครื่องยนต์ก็จะหมุนเลยนะ ก็เหมือนกับว่าเราเอา ขั้วตัวนี้จิ้มเข้า solenoid ตรงๆกับมอเตอร์สตาร์ทเลยนะ เรามากดตรงนี้นะครับ นะฮะ แต่ถ้าเราเปิดสวิตช์ on ก็ติดนะครับ อันนี้คือระบบ safety แต่ข้อควรระวังก็มีนะครับ ต้องใส่ตัว P เท่านั้นนะครับ เพราะเวลาเราเปิดสวิตช์ on ใส่ตัว N ตัว R ตัว D อะไรเนี่ย มันก็ติดหมดทุกเกียร์นะครับ นี่คือข้อเสีย เพราะนั้นเอาไว้ฉุกเฉินเวลามันมีปัญหาแล้ว เราก็ต้องใช้สตินิดนึงนะครับ ในการเข้ามา เข้ามากดนะครับ กดก็อย่าไปยืนหน้ารถนะครับ มายืนข้างๆรถนะครับ เปิดสวิตช์ on ไว้ใส่เกียร์ park นะครับ แล้วก็มากดนะครับ ทุกท่านที่ผมใส่ให้ไปนะครับเนี่ย อ่า อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเปิดสวิตช์ on มันจะติดชึ่งเลย นะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมต้องต้อง ต้องใส่ safety ให้เนาะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านก็อยู่ต่างจังหวัดก็จะเป็นส่วนมาก นะครับผม ก็ อยากให้ ใช้รถเบนซ์นะครับ ความใฝ่ฝันของแต่ละท่านอยากจะใช้รถเบนซ์รุ่นเก่านะครับ ที่เรามีคำตอบนะครับ ทำระบบเครื่องเดิมก็ได้ครับ เครื่องเครื่องเบนซ์เครื่อง เดิมก็ได้นะครับ เราก็ใส่อยู่นะครับ เมื่อล่าสุดนี้เราก็ ใส่ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ก็คือ body นี้แหละ แต่เป็นเครื่อง เอาจาก สามร้อย อี ออก เค เจ็ด ออกใส่เป็น สองแปด นะครับ ครับ นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้อีกหนึ่งงานนะครับที่เรายังไม่ไปไหนเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน wiring สายเนาะ เนี่ย นะครับในขั้นตอน wiring สาย แล้วก็กล่อง อี ซี ยู เนี่ย ปรากฏว่ามันมันเข้ามาเก็บในนี้ไม่ได้เนาะ มันใหญ่ไปนะครับ ใบมันใหญ่เนาะ มันเป็น สอง เจ วี ไทยคันเร่งไฟฟ้าก็เลยต้องหากล่องแล้วก็มาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ย นะครับ เก็บไว้ตรงนี้นะ ตอนนี้ผลงานเราก็ ประมาณนี้นะครับ ของที่อยู่เก็บไว้นี่นะครับ ตอนนี้รอหม้อน้ำนะครับ ท่อไอเสียก็ฝาครอบเรียบร้อยเนาะ ก็ไล่ระบบไฟอยู่นะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็คือเครื่องเดิมเขานะครับ วี แปด เนาะ วี แปด เครื่องเดิม ก็ มีงานมาขั้นตอนนะครับถามว่าเราทำบินไหมแล้วนี่ก็รถพักพวกกันนะครับมาอ้อนวอนให้ทำไปโอเวอร์ฮอนมาแล้วไม่จบ เนาะ เราก็เลยต้อง มา ทำกันอีกรอบนึงนะครับซึ่งรายละเอียดของงานเนี่ยมันเยอะนะครับ อันนี้ได้เครื่องไปใหม่นะครับก็เลยมา เช็คความเรียบร้อยนะครับเผื่อลูกค้าไว้ spare ลูกค้านะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับตัวนี้ สวยๆนะครับแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว แม็กก็ขายทิ้งไปแล้วนะครับเหลือสปริงโหลดยังอยู่นะครับ <laughs> ยังอยู่นิ่มๆนะครับ original นิ่มๆตัวนี้วางเป็น หนึ่ง เจ ลงไปแล้วนะครับ ใส่แก๊สให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นเบบี้เบนซ์นะครับขับสนุกสนุก นะครับก็ ก็มีงานมาขั้นรายการเยอะนะครับ อ่า รถในตำนานก็มีนะครับ รถโบราณนะครับไม่น้อยหน้ากันนะครับตระกูลโตโยต้า คารีน่านะครับ ตอนนี้ตู้แอร์รั่วนะครับ ตู้แอร์รั่วก็เลยต้องรื้อตู้แอร์ นะครับ อืม ครับ ไม่กล้าให้ช่างรื้อนะเพราะรายละเอียดมันเยอะนะครับเพราะว่าคันนี้เราทำไว้ ทำไว้นานมากแล้วนะครับ อันนี้ตู้แอร์นี่น่าจะ ตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมนะครับ นี่ก็เลยโอ้โหน้ำมันออกมาเต็มตู้เลย เนาะพอเติมน้ำยาไปหลายรอบ ก็ช่างไม่ว่างรื้อก็เลยเป็นประมาณนี้นะครับ อืม เพราะงานรายละเอียดตรงนี้ต้องขอรื้อเองนะครับผม คันนี้ก็ยังเหลือนะครับ ทดสอบอยู่เนาะตอนนี้เหลือ อะไรจะให้ดูนะครับ ตอนนี้เกียร์น้ำมันนะครับดัดแปลงไปแล้วเรียบร้อยเนาะงานในตำนานเหมือนกันหนึ่งคันนี้นะครับ เนี่ย ปรากฏว่าถังน้ำมันก็เคลือบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ประเก็นที่ให้มาเนี่ยมันรั่วนะครับเวลาเติมน้ำมันเยอะแล้วมันรั่วซึมเดี๋ยวตอนนี้กำลังหาประเก็น ประเก็นเขาเรียกประเก็นอะไรประเก็นไม้ก๊อกเหรอ ที่มันจะป้องกันน้ำมันได้นะครับดีกว่าประเก็นยางเนาะบางทีเราไปซื้อพวกนี้มาเนี่ย มันให้ประเก็นยางมามันไม่อยู่นะครับ อืมไม่อยู่ไม่อยู่ เนี่ยต้องหาประเก็นแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยนะประเก็นเดิมเขาจะเป็นประเก็นไม้ก๊อกอย่างนี้นะครับจะเอาอยู่เนี่ย นะฮะกรอบแล้วเนี่ยถ้าไม่ค่อยจะมีขายด้วยนะเนี่ย นะครับอย่างเงี้ยเขาจะเขาจะเอาน้ำมันเบนซินอยู่นะนี่คือ นี่คือข้อดีของเขานะครับ เออ เกก็ใช้ไม่ได้นะนี่ผมแปลงเกไปใหม่ นะครับเป็นรถในตำนานอีกหนึ่งคันเนาะ ดู นะครับอะไร ใกล้แล้วล่ะครับพอไปลองก็ได้กลิ่นน้ำมันอีกเหมือนกันคันนี้ ก็เลยต้องแก้ไข นะครับ ใจเย็นๆนะครับทุกท่านอยากให้ใช้ดีๆต้องใจเย็นๆอย่างเดียว เพราะว่าทุกอย่างเป็นงานที่ทำแล้วก็วิเคราะห์วินิจฉัยด้วย นะครับไม่ได้ทำอย่างเดียวแล้วก็ปล่อยให้ท่านไป ตามมีตามเกิดนะครับต้อง รายละเอียดงานของผมเยอะนะ เราจะใช้ช่างเยอะก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ารายละเอียดงานมันจะไม่ได้ นะครับ ผมจะเน้น เน้นเน้นเน้นทำเอง แล้วก็ กับช่างที่เข้าใจงานนะครับ กับช่างที่เข้าใจงาน นะครับคารีน่ารถในตำนานหม้อลมเบรกครับก่อนเขาจะเป็นหม้อลมเบรกออกมาเล็กๆแค่นี้นะครับนี่ผมก็ได้ต่อออกมา ยาวอย่างนี้เลยเมื่อก่อนเขาจะใช้เป็น อ่า อะไรครับเป็นเป็นหม้อลมเสริมเนาะหม้อลมเสริมหม้อลมแยกนะครับแต่รั่วบ่อยนะ ผมก็เลยต้องเอาแบบนี้ละตอนนี้ นะมันรั่วบ่อย เลยทำแบบนี้ออกมาอืม โดยประมาณอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนเป็นเครื่อง สามที นะตัวนี้ พันแปด พันหก เนาะเออ สามที พันหก แต่ตอนนี้ผมใส่เป็น สาม เอส สองพัน เกียร์ออโต้เนาะคนแก่ก็เก็บไว้ใช้งานนานๆงี้ครับ ได้อีกนานสบายๆ เป็นงานของอารมณ์คนแก่ว่าจะใช้งานอีกนานนะครับ โอเคครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ